สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไข่ตุ๋นยายดอก ไข่ตุ๋นยายดอกบ่ต้องเว้า พูดพร่ำทำเพลง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไข่ตุ๋นกุ้ง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่กินหมูจ้า อันกันนี่ละ เป็นไข่ตุ๋นกุ้งเจ้าค่ะ ไข่ตุ๋นค่ะ เพราะว่าอันอากาศเย็นแล้วก็อันต้องกินแบบอบอุ่นอัตกาย ท่านผู้ชม こんばんは こんばんは Good afternoon everybody こんばんは 皆様 นี่ละไข่ตุ๋น ชาวังมูชิว่าซั่น โอเคนะคะ นี่ละอ้างซ้ำนี่ละ ให้อันสามีกินค่ะ เพิ่นมีแฮง อันเพิ่นมีกำลังกาย อันเลี้ยงเฮาเนาะ เนาะ แม่นบ่ พ่อใหญ่ พ่อตู้ <laughs> แม่ใหญ่ พ่อใหญ่เนาะ ซ้ำนี่ละ บ่ฮู้สิเว้าหยังจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดแล้ว เพิ่นถ่ากินอยู่ค่ะ <laughs> ยายดอกบ่อยากพากย์ เพิ่นถ่ากินอยู่ เพิ่นถ่ากิน <laughs> จักว่าหิวมาแต่ทางใดจ้า โอเคเด้อ ยายดอกสิไปเป็นกำลังใจให้ทุกบ้าน แม่นบ่หมู่ แม่นหมู่ แม่นเพื่อน ยายดอกก็สิไปเบิ่ง ไปเป็นกำลังใจจ้า เพราะว่าหยัง มันได้ความรู้ ได้มิตรภาพ ได้หยังหลายหลาย ได้ความรู้ ได้ดอก โอ้ย โลกกว้างไกลเลย แต่ก่อนเด้อยายดอกมุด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  คืออาจารย์มุดคือไหนบุเนาะ อาจารย์มุดขา อันยายดอกอยู่แต่ในเฮือน อยู่แต่หยังบ่ฮู้เรื่อง มาเล่นยูทูบน่ะยังฮู้โลกกว้างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ I love you. Bye bye king everybody みんな様さん I love you. Bye.